สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ทำงานในสายบัญชีกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่จบการเรียนมาทางด้านไหนคะ
พี่จบ การปริญญาตรีด้านการบัญชีค่ะ
อ๋องั้นพวกหนูขอสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการบัญชีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เชิญคุณพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะค่ะพี่ชื่อวันธนาสุดเส้นผมนะคะปัจจุบันเป็นผู้ชำนาญการการวางแผนทางการเงินธนาคารกรุงเทพค่ะ
เห็นว่าพี่จบทางด้านบัญชีมานะครับผมมีความสนใจที่ว่าอยากเป็นนักตรวจสอบบัญชีครับการที่จะเป็นนักตรวจสอบบัญชีเนี่ยมันยากขนาดไหน
นักตรวจสอบบัญชีอะค่ะก็เป็นแขนงหนึ่งของผู้ที่จบบัญชีเนาะก็เป็นเป้าหมายสูงสุดของผู้ที่เรียนด้านนี้เลยเนาะถามว่ายากขนาดไหนอันนี้ก็คืออยู่ที่ความพยายามแล้วก็ความชอบเพราะว่านักบัญชีส่วนใหญ่อะค่ะคือจะต้องมีความละเอียดมีคือระบบของการบัญชีคือการจัดเก็บรวบรวมแยกประเภทแล้วออกมาถึงผลอย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกวันนี้ค่ะ การเป็นนักบัญชีต้องมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันกับโลกและเทคโนโลยีนี่คือสิ่งใหม่สำหรับนักบัญชียุคใหม่ด้วยนะคะค่ะ
จุดแข็งจุดอ่อนของสายการเรียนอาชีพบัญชีครับ
จุดแข็งจุดอ่อนข้อดีของการเรียนสายบัญชีก็คือเราสามารถที่จะแตกแขนงไปได้ทั้งนี้ พี่จบบัญชีเองก็จริงแต่ว่าเบื้องต้นเริ่มแรกเลยพี่ก็มาทำงานด้านการบัญชีในเรื่องของการ ทำบัญชีโดยตรงนะคะแต่พี่ก็สามารถที่จะแตกแขนงมาฝ่ายวิชาของการเงินการธนาคารจนปัจจุบันเนี่ยค่ะพี่สามารถเป็นนักวางแผนทางการเงินได้แต่ถ้าน้องชอบในเรื่องของบัญชีน้องสามารถเป็นผู้จัดทำบัญชีหรือว่าเป็นผู้จัดทำภาษีอากรหรือว่าเป็นพนักงานของรัฐก็จะมีทางเลือกมากขึ้นจุดแข็งก็คือเราสามารถที่จะ ปรับไปในบริบทที่เราชอบได้นะคะในโอกาสต่อไปค่ะ
เออคุณพี่คิดว่าการบัญชีในชีวิตจริงกับในห้องเรียนต่างกันยังไงอะ
สำหรับการบัญชีแล้วอะค่ะถ้าเราได้มาใช้ในชีวิตจริงสิ่งที่เรียนมาค่ะมันเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเวลาที่เรา มาใช้ในชีวิตจริงเนาะพื้นฐานทุกอย่างที่เราได้เรียนมาแน่นอนเลยเราต้องได้ใช้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน แบบไหนก็ตามแต่เพราะว่าบัญชีก็คือเป็นธุรกิจทุกวันนี้โลกมันขับเคลื่อนด้วยธุรกิจดังนั้นการเรียนบัญชีก็คือการมาดูแลเรื่องของรายรับรายจ่ายการวางแผนทางด้านการเงินอย่างที่บอกน้องๆหลายคนว่ามันสามารถที่จะแตกแขนงมาได้หลายอย่างรวมถึงนักการวางแผนทางด้านการเงินนักบัญชีที่ดีส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นฐานหลักก็คือการเรียนรู้การ รู้การบันทึกรายรับรายจ่ายเนาะเราสามารถที่จะขับเคลื่อนธุรกิจฝากเสริมนิดนึงในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันคือต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองตลอดเวลาเนาะเพื่อให้ทันกับทุกวันนี้ AI มันจะมาแทนทุกอย่างได้การที่เรารู้พื้นฐานแล้วเก่งกว่า AI เราจะสามารถต่อยอดแล้วก็ไปทัน โลกทุกวันนี้ได้เนาะค่ะ
คุณพี่มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเรียนบัญชีไหมคะ
ได้ยินดีเลยคนที่เรียนบัญชีอ่ะอยากให้ตั้งใจทุกวันนี้มันง่ายสำหรับเราและสำหรับทุกๆคนด้วย การที่เราเรียนบัญชีเราต้องเอามาใช้ในชีวิตจริงด้วย นะคะ มันมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีหลากหลายไม่อยากให้เราแบบวิตกอะไรเลยอยากให้มุ่งมั่นในเรื่องของเข้าใจให้ลึกซึ้งว่าสุดท้ายเลยการบัญชีก็คือธุรกิจการขับเคลื่อนเนาะการที่เราเสริมเรื่องของความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีอะ มุมง่ายๆเลยเรามีบัญชีเป็นพื้นฐานเราได้ภาษาหรือเราเก่งคอมพิวเตอร์เราก็จะก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นดังนั้นบัญชีมันจึงเป็นฐานหลักที่จะก้าวไปในหลายๆสายไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเนาะการวางแผนการเงินการวางระบบบัญชีการช่วยทางด้านของธุรกิจส่วนนี้เป็นบัญชีเป็นพื้นฐานทั้งหมดเนาะของธุรกิจ อยากให้มององค์ประกอบรวมแล้วก็มีความมุ่งมั่นค่ะ
ค่ะ
นะครับจำเป็นต้องเก่งคณิตหรือ Excel มากน้อยขนาดไหน
ถามว่าจะต้องเก่งมากหรือน้อยแค่ไหนเนาะ ให้คำตอบว่าคนที่ เก่งจะได้เปรียบเนาะเพราะทุกวันนี้อย่างที่บอกไม่ว่าน้องๆเรียนเองมันจะมีตัวช่วยมาคำนวณใช่ไหมคะ มีเทคโนโลยีมีไอทีมาช่วย เรามันช่วยได้เยอะแต่ถ้าน้อง มีความมีไหวพริบมีคณิตที่ไวน้องก็จะได้เปรียบ เนาะมันเลยเป็นอาวุธหนึ่งที่จะทำเสริมศักยภาพเราได้เนาะ Excel เป็นส่วนที่สำคัญก็จะช่วยได้แต่ถามว่าทุกวันนี้มันก็มีโปรแกรมแต่เราเก่ง Excel เราก็จะมีตัวช่วยมากกว่าเพื่อนอีก นะคะทุกอย่างมันคือองค์ประกอบนักบัญชีต้องไหมแต่ถ้าคุณมีนั่นคือเป็นส่วนของเพิ่มศักยภาพ นะคะ ค่ะ
ตัว Excel นะครับตอนเข้าไปเรียนเนี่ยเขามีการปรับพื้นฐานให้ไหมครับ
Excel เป็นจริงๆแล้วมันเป็นในตัวช่วยของเราถามว่าการปรับพื้นฐานไหม Excel เป็นตัวช่วย เป็นโปรแกรมช่วยเราในเรื่องของการคำนวณหรือการบันทึกข้อมูลในระบบ มีการปรับไหมมันอาจจะมีโปรแกรมอื่นที่ในการใช้ในการจดบันทึกเมื่อแต่ก่อนนะคะตัว Excel อะค่ะ มันเป็น เราใช้ตัวสมุดโน้ตเพื่อที่จะบันทึกเป็นเขาเรียกว่าบัญชีแยกประเภทแต่ปัจจุบันบัญชีอะค่ะอาจจะใช้ Excel มาช่วยแต่วันหนึ่งน้องไปเจอน้องอาจจะเจอโปรแกรมที่ง่ายกว่า Excel ซึ่งแต่ละบริษัทหรือว่าแต่พื้นฐานนะคะ เขาจะให้น้องเรียนรู้กับโปรแกรมอันนี้อยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เก่งเราจะก้าวไปสายบัญชีได้ไหมไม่ต้องกังวลค่ะอันนี้ไม่ใช่อุปสรรค
ขอบคุณคุณพี่ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
อ๋อยินดีค่ะขอบคุณค่ะ